มาเล่นที่สกาวแคนดี้วันนี้เป็นที่แรกเลยด้วยครับเท่ก็ติดตามด้วยนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาเองด้วยครับแล้วก็เขียนไว้นานมากๆแล้วอ็งยงฝากฟังด้วยนะครับผมม่ประสบการณ์เราแบบีดแบบน้องพออย่างเดียเป็นช่วงเป็นช่วงที่งานรุ่งเหรอทุกคนอ๋อไม่ใช่ครับตอนผมเขียนเพลงนี้เนี่ยผมพยายามจะหามุมความรักรอบนี้เป็นความรักเลยพี่หนุ่มคือพยายามอยากจะหาความรักที่เราแบบรู้สึกว่าเราทุ่มเทสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่า เราคุ้เทยความรักเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีให้ผมเห็นเท่าไหร่ผมมีแค่ตอนที่ผมเรียนมัธยมแค่นั้นเองอะ่ะก็เลยพยายามก็ไปนึกขึ้นได้ว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะเราพยายามอยากจะดูดีมากๆเพื่อผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็แบบชวนเขาคุยทั้งคืนอะ่ะตื่นมาก็นอนไม่าาพอใช่ก็เลยใช้ะเวลา,นาในการแต่งงา,านไหมจริงๆเพลงนี้เขียนไว้ตั้งแต่ประมาณอายุประมาณ23 24ครับใช่แล้วก็ทุกๆุกคนน่ะได้ฟังกันหมดแล้วทั้งค่ายเลยดีกว่าใช่ครับซึ่งมันมีหลายเวอร์ชั่นมากประมาณ3เวอร์ชั่นได้อะไรเงี้ย ก็ออกมาเป็นเวอร์ชันนี้ที่ทุกคนได้ฟังกันได้ได้พี่แกงส้มมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับเวอร์ชันนี้ยากไหมใงการทำดนตรีใส่กับเนื้อเพลงที่เราแต่งไว้ตั้งหลายปีแล้วอะไรเงี้ยก็ยากครับเพราะว่าเนื้อเพลงเดิมที่ถูกแต่งเอาไว้ครับพอมาเป็นวันนี้บางอันก็ใช้ได้บ้างบางอันก็ใช้ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับบางอันพี่แกงส้มก็อยากให้ปรับด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยมีมีบางอันที่เขียนใหม่ณปัจจุบันด้วยครับเพลงที่ป็นแนวไห่ยังไงดนตรีที่ใส่เข้ามาไป เอาจังจริงว่าตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าเพลงผมคือแนวอะไรใช่ครับ <c oughs> เพราะาเรา <c oughs> เราก็มีวิธีการทําเพลงแบบมือสมัครเล่นมากๆอะงไรเงี้ยครับแต่พี่แกงส้มเคาะมาให้แล้วว่าเพลงนอนไม่พอน่าจะเป็นฮิปฮอปอาร์อนบีครับ <c oughs> ใช่ครับเราคาดหวังกับซิงเกิลนีไว้อย่างไงบ้าง <c oughs> ไม่คาดหวังเลย <c oughs> ผมคาดหวังว่าเออบอกไม่คาดหวังไงผมผมคาดหวังเพียงแค่ว่าผมอยากปล่อยมันเพราะว่าจริงๆผมพุ่งตรงว่าตอนแรกผมหมดหวังกับเพลงนี้ไปแล้ว อาจจะไม่ได้เหมาะที่จะเอามาใช้อะไรอย่างี้ครับสุดท้ายก็คือเออมันได้ออกมาแล้วอะไรอย่างี้ครับแล้วก็แฟนๆบางคนน่ะเขาได้แอบฟังมานิดนิดนิดนึงแล้วครับก็ดีใจที่วันนี้เขาได้ฟังแล้วอะไรอย่างี้ครับขอแค่ทุกๆคนได้ฟังก็พอแล้วครับแสดงว่าเพลงนี้เราเอามาขายกับผู้ใหญ่นานแล้วใช่ไหมว่าแบบอยากอยากทำเพลงนี้เหลือเกินใช่ครับถ้าวันเพิ่งได้สำเร็จในวันนี้ก็ณตอนนั้นเพลงก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าวันนี้ด้วยแล้วก็ณวันนั้นเนี่ยครับแนวเพลงแบบเนี้ยมันยังไม่ฮิตมากใช่คครรัััับบวนนนเีี้้ยมมมมิาาากกก็ลโออสดใชครับ จริงๆมีเพลงที่ฝับเก็บไว้อีกเยอะเปครับจริงๆก็มีครับใช่ครับก็เดี๋ยวติดตามกันได้ตลอดทั้งปีเลยครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทําไว้ตลอดเลยตั้งแต่แบบเริ่มเริ่มโซตัสแรกๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากลองครับแต่ก็เดี๋ยวจะพยายามทําให้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงไหนจะใช้ได้บ้างครับคิดจากท่อนฮิปฮอปฮิปฮอปเนี่ยร้องยากเลยเพงแรกด้วยคําว่าฮิปฮอปสำหรับคิดคือคิดยังไปไม่ถึงนะคือคิดแค่แรปเป็นที่เข้าใจบีเข้าใจจังหวะเพราะว่าเรา ก็เลยแค่รู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ได้เป็นฮิปฮอปขนาดนั้นครับแต่ว่าเราเราชอบการแรปครับครับผมคะครไงบ้างครั้งแรกเลยใช่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยครับต้นต้นเดือนหน้าครับจะเข้าลงละครเก็บตัวแล้วครับใช่ก็เชื่อว่าคงต้องเรียนใหม่ทุกอย่างเลยครับคือใช่ไหมครับประกบโอ้ยหลายๆคนเลยที่แบบ จริงๆก็ผมรู้สึกดีใจมากนะผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยอ่ะที่แบบมีโอกาสได้เจอกับพี่ๆเขาอะไรเงี้ยรับไม่ว่าจะเป็นพี่กันพี่ตั้มที่โดแม่นุ้ยอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ใสา่ละครเวทีกันหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ดีเลยถือว่าผมมีโอกาสได้ฝึก อทางต้องเตรียมตัวอย่างไงบ้างก็คิดจากคอเวทีนอกจากร้องแล้วมันต้องแสดงแล้วมันต้องยิ่งใหญ่ระดับระดับรัชดาไลยอันดับแรกเลยคือผู้ใหญ่สั่งอะไรมาเราต้องทําโดยไม่มีคาถามนะครับใช่ครับถ้าเขาอยากจะให้เราไปเรียนปูพื้นฐานใหม่กระทั่งการแสดงไปเริ่มตั้งแต่หนึ่งใหม่เลยในเรื่องของการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าก็ต้องทำครับเรากดดันไหม่ว่าประกบกับการแสดงแบบกดดันนะกดดันแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดีครับใช่ครับก็ไม่เคยอ่ะครับแล้วพี่ๆี่ทุกคนก็ระดับแบบ เจนวงการเอ่อเจนละครเวทีอยู่แล้วใช่ครับโอ้ยโคตรดีครับถ้าเหมือนเหมือนบัตรบัตรคอนเร์หรอครับมันเพราะว่โปสเตอร์วางเอาไว้ลูกคิษได้ขับลุยมาแล้วเหมือนบัตรขายดีโอ้บัตรขายหมดแล้วด้วยผมจะพยายามทําอย่างเต็มที่เลยครับทุณลูกคนครับขอขอบคุณมากสําหรับกําลังใจด้วยครับมันจะยิ่งแต่ว่าโโอ้ห อยู่บนความคาดหวังของแฟนๆเพราะว่าป็น็ครั้งแรกของเราด้วยผมเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนๆของคริสนะ <c oughs> เขาเข้าใจอยู่แล้วว่า<อ>มันเป็นครั้งแรกแล้วเราจะทําอย่างเต็มที่แต่ละครเวทีไม่ได้มีมานานแล้วด้วยครับ<อ>เราจะมีแฟนๆละครเวทีอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องพยายามทาให้พวกเขายอมรับให้ได้ด้วยครับแร่งที่เป็นแนวไหนบีแนวนี้เป็นแนวตลกเลยครับใช่เหมือนมีพีไปแล้วด้วยเป็นคอนเสิร์ตเปิดม่านเปิดหน้าม่านใช่ไหมครับใช่ครับผมก็นั่นแหละครับฟิลประมาณอย่างนั้นเลยครับใช่ครับ ก็ช่วนั้นนี้เห็นเห็นหนึว่าได้รับช่อดอกไ้จากพี่เบิร์ดอ๋อใช่ครับใช่ครับเ,เล่า,เล,าเล่าถึงเหตุการณ์นก็มีโอกาสไปเจอพี่เบิร์ดครั้งแรกครับผมก็ไปซ้อมดนตรีที่บ้านอาจารย์หนึ่งเตรียมตัวถ่ายทำเทปพิเศษของโคดน้งสองครับ,รบเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะได้ไปเจอพี่เบิร์ดเราก็จินตนาการไปเยอะมากว่าเขาจะอย่างนั้นเขาจะอย่างงี้เขาจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เชื่อไหมว่ามันตรงตามที่ผมคิดไว้เกือบทั้งหมดแล้วมันมากเกินไปกว่านั้นอีกคือผมไม่ได้ยินมาเยอะอยู่แล้วว่าพี่เบิ เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่น่ารัก <ừ, S 1> เราเราจะได้ยินกันแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแต่พอไปเจอแล้วจริงเขายิ่งกว่าน,นั้นจริงๆนะค<ๆ>ือผมรู้สึกว่าผมไปเจอเขาอะผมต้องต้องเตรียมตัวไปคือเราต้องซื้อดอกไม้ไปให้เขาไหม,ม,ไมต้องเตรียมคําขอบคุณที่มีโอกาสได้ร่<ๆ>รวมงานไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พี่เบิร์ตเตรียมเองหมดเลยใช่ครับตเตรียมดอกไม้มาให้ริสครับแล้วก็เมื่อประมาณ2วีที่ผ่านมาครับพี่นกน้อยเรียกคิดขึ้นไปข้างบนทายที่ทิตต์แกมมี่นะครับ เขาเอานาฬิกามาให้ด้วยครับเป็นนาฬิกาจากพี่เบิร์ดเลยครับเพราะว่าพี่เกลือกับหลายๆคนได้แล้วคิดยังไม่ได้ใช่ครับผมใช่ก็เลยก็เลยเอานาฬิกามาให้คิดด้วยครับแล้วพี่เบิร์ดเป็นยังไงบ้างคิดถึงโอ้โหคือผมหลังจากผมหลังจากเทมนั้นออนแอร์ไปผมก็ไปเจอรุ่นพี่ในวงการมาเทิงหลายคนไม่ว่าจะเป็นพี่วิกัสโนวาหรือนักแสดงในค่ายทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผมโชคดีมาก ที่มีโอกาสได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดและผมก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆครับเพราะว่าผมเชื่อว่าการได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดมันไม่ได้หาได้ง่ายๆแล้วครับแล้วย,ยิ่งยิ่งยิ่งได้เจอความแบบปรารถนาดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเราเรายิ่งรู้สึกแบบเออเขาเขาเขาเ,ขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราด้วยมันมันเป็นแบบเป็นเกียรติั้งในเมชินในเมชินที่แบบว่าคือเวลาเรากับ เราทํางานอะไรแล้วเรากลับโทรไปเล่าให้คุณพอ่อคุณแม่ฟังเนี่ยอันนี้ผมรู้สึกกับตัวเองแล้วว่ามันจะเป็นทั้งเกียรดกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยซึ่งพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเป็นเรื่องใหญ่ในนั้นที่เรารีบโทรเล่าให้คุณพอ่อคุณแม่ฟังแม่ว่าไงบ้างคะโอ้โหโโโโโโโทําไมไม่ให้พ่อไปดูทำไมวันซ้อมอะทำไมต้องขับรถเองให้พ่อขับให้ก็ได้เออก็จะมีฟิลนี้ด้วยครับใช่ครับ แต่ช่วงนี้ทีมงานเยอะงานรุ่งคนปวน,น,นะแต่คุณมองว่าเป็นลูกรักช่ององ่ะช่องดันมากทุกงานจะต้องมีพี่บอยเออเหรอครับผมเชื่อว่าพี่บอยรักทุกคนครับพี่บอยรักทุกคนจริงๆใช่ครับแต่แต่ก็ทุกคนชอบเวลาที่เราตั้งใจทาง,งานอะไรแบบนี้ครับเราก็จะพยายามตั้งใจต่อไปครับแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคอนเสิร์ตเอด้วยใช่ครับผมได้ข่าวว่าบัตรโซเอาแล้วด้วยนะครับก็ขอบคุณแฟนๆมากเดี๋ยวเจอกันเลยครับแล้วก็เชื่อว่าโมเมนต์ต่างๆของทุกคู่ ทุกคนจะได้รอเจออย่างน่นอนครับคิดรู้สึกยังไงบ้างแบบบางคนเขาบอกว่าผมเป็นลูก,กหลานเนี้ยคาว่าลูกหลานของคิดอะเรารู้สึกยังไงบ้างลูก,กหลานเหรอครับอขอบคุณ <laughs> ขอให้ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นแต่แต่เราไม่ได้คิดแบบนั้นค,อคือผมผมวันหนึ่งเราเป็นผู้ประกอบการเองด้วยครับเ,<อ>เราเปิดร้านอาหารเราเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะชอบมากๆเวลาพนักงานของเราตั้งใจทางานอะไรอย่างนี้ครับผมเลยรู้สึกว่าผมอาจจะเอามุมนั้นมาใช้เพราะเราเองก็เป็นพนักงานของเขาเหมือนกันใช่ครับก็เลยคิดว่าแค่เราขนมาเราตั้งใจต่อไปอะไรอย่างนี้ครับมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับไม่รู้สึกลำบากใจนะคิดไ่าเวลาพอคุณมองเป็นลูกนักของพอยอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าไม่ว่าเราจะได้ตําแหน่งอะไรก็ไม่รู้ครับแต่สุดท้ายทุกครั้งที่ผมมาทางานนะผมให้ใจเกินร้อยทุกครั้งเลยครับ ผมพยายามทําให้เต็มที่ให้เกินความคาดหวังเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในในภายภาคหน้าบ้างทําเต็มที่ทั้งหมดเลยครับก็เชื่อว่าเขาอาจจะพอใจในตรงนั้นหรือเปล่าครับโอเคเรียบร้อยครับไม่รู้องเยอะ